สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่อง กิ๊ฟซี่ยุ้ย family นะครับผม นี่นะครับ ตัวแสบของเรานะครับผม เล่นคนเดียวนะครับผม ไม่มีพี่แล้วก็ เล่นไปเก็บเอาที่เธอสบายใจนะ หลังจากเลิกงานนะครับผม นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่ก็จะมีพี่อยู่ข้างๆนะครับ วันนี้ก็ พาสาว สาวกิฟ ตัวเสบตัวตึงนะครับผม มาเล่นคนเดียวครับ ตอนนี้ก็ กิฟของเราก็เริ่ม ทำใจได้บ้างแล้วนะครับ เป็นไงกิฟ มาเล่นโคลนครับ ที่เธอสบายใจเลย เล่นเต็มที่เลยค่ะ ดูดู โอ้โหโอ้โหโอ้โห ความสุขของนางนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไงกิฟเล่นเลย กินไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ นะครับ ฝากคลิปน่ารักน่ารักของ น้องกิฟนะครับ หวังว่าแม่ๆคงคิดถึงกันบ้างเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ